นี่ตัวที่3ตัวที่3เป็นครีมทาฝ้าครีมทาฝ้าทาฝ้ามันฝ้าจะได้หายหนูได้สวยได้ใสนี่เป็นสีชมพูอ่องต่องเหมือนกันนี่1 2 3เนี่ยมันเป็นเซตของมันนะคะหรือคนไหนถ้าจะใช้แต่ตัวนี้ก็ได้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันครีมทาฝ้าทำให้หน้าเด็กลงหน้าใสลงหน้าสวยลงอันนี้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันหน้าเด็กลงหน้าสวยลงหน้าใสลงอันนี้ก็เป็นครีมทาฝ้าเหมือนกันหน้าเด็กลงหน้าสวยลงหน้าใสลงที่คนไหนจะสั่งตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่จะสั่งนะคะแต่ถ้าเราใช้ควบคู่กันไปอ่ะมันเป็นครีมกำจัดฝ้าโดยด่วนถาวรเขาเรียกอะไรนะถ้าใช้ควบคู่กันไป1 2 3ใช้ควบคู่กันไปอ่ะ1 2 3 4กับครีมกันแดดเนี่ยใช้ควบคู่กันไปที่จริงมันมีสบู่อีกนะเนี่ยมันมีสบู่อีกก้อนหนึ่งมีสบู่อีกก้อนหนึ่งใช้ควบคู่กันไปเป็น5 1 2 3 4ชิ้น5ชิ้นหรือ3ชิ้นเฉพาะตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันเป็นครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนเขาเรียกอ่ะไหมครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนจริงๆดูด่วนไม่ด่วน ยิ่งกว่าด่วนบขสอีกจะบอกให้ ไหมด่วนไม่ด่วนดูหน้าเขาไว้ ใช้ได้1 เดือนกับ1 อาทิตย์เต็มๆหน้าออกสวยเป็นสีชมพูออร่าดูเนี่ยมันเป็นครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนถ้าเราใช้3ตัวควบคู่กันไปอย่าลืมนะเนี่ย3ตัว1 2 3ใช้ตอนเช้า ตอนเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะลูบๆลูบๆลูบๆคำๆไปนะคะตื่นมาตอนเช้านะทากลางคืนอ่ะเนี่ย1 2 3เนี่ยทากลางคืนตื่นมาตอนเช้าหน้ามันจะนิ่ม แล้วก็มันจะลื่น มันจะมอนมันจะลื่นมันจะหมอนมันจะนิ่มนวลสวนสไลมันหน้ามันจะตึง หน้ามันจะตึงจริงๆนะคนไหนใช้จะรู้มันดีมากๆเลยแล้วก็มาตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าอาบน้ำ แต่งเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าสวยๆทาลิปสติกหวีผมสวยๆแล้วก็มาใช้ครีม1 2 3ตัวที่4ก็สบู่ล้างหน้าล้างหน้าด้วยสบู่หรือจะไม่มีสบู่ล้างหน้าก็เอาสบู่ตัวไหนก็ได้ที่มันแบบที่เราเคยใช้ถูกอะที่เราบู่เลิฟที่เราเคยใช้แต่ตัวนี้มันจะมีสบู่น้ำผึ้งเดี๋ยววันหลังยายภูจะเอาสบู่มารีวิวให้ดูอีกทีนะคะเพราะคนไหนอยากดู รีวิวสบู่ก็ต้องไปดูที่ยายชมพูอาบน้ำอาบน้ำในอ่างแช่น้ำในอ่างอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะจะมีโฆษณาสบู่ถูหน้าด้วยนะค่ะถูหน้าถูตัวนะค่ะเข้าไปดูนะคะคลิปที่ยายภูอาบน้ำที่สบู่นะคะที่โฆษณาสบู่นะคะตอนนี้โฆษณาเป็นแบบว่าครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะคนไหนใช้1 2 3ตัวแล้วก็ครีมกันแดดนะคะอย่าลืมน่าจะสวยจะใสไม่ต้องแต่งหน้าก็ออกจากบ้านได้โดยปกติเห็นไหม เนี่ยใช้15 นาที10 นาทีออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องไปแต่งหน้า อย่างนี้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง เพื่อนรอผัวรอเจ้านายรอไปทำงานสายเพราะแต่งหน้าตื่นเช้าตอนเช้าตื่นสายใช่ไหมแล้วก็ต้องมาเสียเวลาแต่งหน้าอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงเจ้านายก็รอไปทำงานสายโดนหักเงินเดือนแต่ถ้าใช้ครีมตัวนี้นะไปทำงานไม่สายตื่นมาตอนเช้าใช้ครีมตัวนี้ตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ลูบๆคำๆลูบๆคำมาไหมมันก็จะซึมซับเข้าไปหน้าแล้วก็มาทาครีมกันแดด จบทาลิปสติกจบ แค่นั้นแหละทำแต่งตัวสวยๆใส่ชุดทำงานสวยๆออกจากบ้านได้เลย เพียง15 นาที10 นาทีจบเซตนี้จบนะคะ